สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีจำกัดนะครับผมพบกับเอเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาดูอะไรกันนะครับ ข้างหลังผมนี่เลยนะครับผมสองเซตใหญ่นะครับ Hino Series เจ็ดร้อยครับพร้อมเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ ISUZU All New GIGA นะครับพร้อมเครื่องยนต์เช่นกัน จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับ มาถึงเซตแรกนะครับคันแรกนะครับอยู่ที่ Hino เจ็ดร้อยครับผมเจ็ดร้อย คันนี้เนี่ยมากับเครื่อง Hino อี สาม ซี นะครับแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นแปดเกียร์นะฮะหรือเจ็ดเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยนะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างตากล้องตามผมมาเลยนะฮะอ่าข้างในเลยนะครับ โอเค หลายคนบอกว่าบอกว่า Hino อี สาม เนี่ยหาอะไรยากหรือว่าโอ๊ยจะวางยังไงดีนี่ครับดูชัดเลยจริงๆตัวไม่ใหญ่ครับพออยู่ข้างในหัวแล้วเห็นไหมฮะตัวนี้แรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่สามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับนะฮะหัวหมูสิบเจ็ดนิ้วเหมือนพวก Hino พี สิบเอ็ด ทั่วไปนะครับวางแทนนะครับโปรเฟียได้เลยนะครับหัวเครื่องชุดนี้นะครับวางแทนโปรเฟียเดิมๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องย้ายตำแหน่งนะฮะแล้วก็หากดัดแปลงนะครับดัดแปลงไปลงพวก Hino ห้าร้อยนะครับหรือจะเป็น Hino Sumo หรือ Hi-Tech ก็วางได้เช่นเดียวกันนะฮะในเรื่องของหัวเก๋งเนี่ยก็คือว่าเวลาเขาวางเขาวางครอบเนาะแต่ถ้าไปเป็นคันแบบนี้ก็คือวางเครื่องลงไปก่อนนะครับเอาเครื่องลงก่อนจากนั้นก็เอาหัวครอบคัสซีลงไปนะฮะระบบไฟชุดนี้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมสามารถติดได้นะฮะ และหลังจากที่ว่าเราวางถึงไฮเทคแล้ววางถึงซูโม่แล้วยังมีอีกหนึ่งอย่างครับสายพันธุ์จีนเองก็วางได้เช่นเดียวกันนะฮะเพราะตัวรถสายพันธุ์จีนเนี่ยคัสซีเขาใหญ่ครับ ใครใช้ที่เป็นรถสายพันธุ์จีนนะฮะยิ่งทำง่ายเลยครับผมทั้งตัวเครื่องและหัวเก๋งสามารถลงได้เลยตรงนี้เอเองเคยได้ลองศึกษาแล้วก็ลองไปดูวิธีการทำมาแล้วนะฮะลองดูรถของลูกค้าดูว่าเป็นรถรุ่นไหนเข้ามาปรึกษากันได้นะครับโอเคอย่ามาดู detail ข้างในกันดีกว่านะครับในเรื่องของหัวเก๋งนะฮะตัวนี้สเปคคัสซีเนี่ยจะเป็นสเปคคัสซีเก้าสิบสี่เซนนะฮะหรือว่าเรียกกลมๆคือคัสซีเก้าสิบห้านะครับทางหน้าและหลังนะครับเท่ากันหมดนะครับผมนะหัวเก๋งก็คือสเปคเท่ากับโปรเฟียนะครับเวลาวางคือวางครอบคัสซีนั่นแหละตัวชุดนี้จะมีคัสซีติดมาอยู่แล้วนะฮะขออภัยนะฮะคัสซีเนี่ยมีติดมาอยู่แล้วนะครับผมเวลาเขาวางเนี่ยช่างเขาจะรู้อยู่แล้วก็คือว่าเอาคัสซีนี่แหละครอบเข้าไปนะฮะตัวเครื่องเองอุปกรณ์มีพร้อมครบนะฮะจะใช้เกียร์แบบไหนก็ว่าไปบางคนใช้อีตันนะฮะบางคนใช้เกียร์ติดรถของเขามาครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับตัวนี้เป็น แปดเกียร์เจ็ดเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหรือบางคันก็จะมาเป็นอ่าสิบหกเกียร์ไฟฟ้าก็มีครับผมมีหลายชุดที่บริษัทเซียงกงสระบุรีนะฮะเข้ามาเลือกดูนะครับมาดูด้านหน้าครับด้านหน้านะครับ เสน่ห์นะครับเสน่ห์เสน่ห์ของ Hino เจ็ดร้อยนะครับจะอยู่ที่กันชนเป็นหลักนะครับตัวนี้จะมากับไฟซีนอนนะฮะ หัวนอกครับญี่ปุ่นจะมาไฟซีนอนนะฮะนี่เลยเห็นไหมเวลาขับขี่ปลอดภัยสว่างไสวนะครับผมโฉมหน้าเขาถ้าเกิดแต่งเป็นโครเมียมก็จะเห็นกันนะฮะสายแต่งก็ชอบกันทีเดียวหัวนี้นะครับ นี่ครับ ความกว้างนะฮะตามมาตรฐานครับผมประมาณสองเมตรยี่สิบนะฮะประมาณนี้ไม่ล้นซุ้มล้อถามว่าถ้าเกิดเป็นพวก Hino Mega หรือ Hino Sumo วางไปเนี่ยซุ้มล้อมันหดใช่ไหมครับไม่ยากครับก็เปลี่ยนค่าหน้าหนึ่งเส้นครับไหนๆก็ทำไปแล้วทำให้มันครบมันจบครับตรงนี้นะฮะแล้วไม่ได้กว้างเกินกระบะครับผมปกติกระบะมาตรฐานมันอยู่ที่สองเมตรยี่สิบ สองเมตรสามอยู่แล้วพอวางหัวเครื่องลงไปเนี่ยมันก็จะพอดีทรงเป๊ะๆเลยครับผม อ่ะครับผมหลังจากดูสเปคโดยรวมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปโฟกัสข้างในกันบ้างนะครับความหรูหราข้างในเป็นอย่างไรบ้าง ตามมาเลยครับ ครับผมสำหรับชุดนี้นะครับก็จะมาอธิบายนะฮะเกี่ยวกับ ระบบด้านในแล้วกันนะฮะหลักๆเลยที่โดนคำถามมาเยอะว่าอันนี้เป็นเกียร์ออโต้เหรอเปล่าครับผมถ้าเป็นศัพท์ทางการเนี่ยเขาเรียกว่าเกียร์ shift นะฮะเกียร์ shift เนี่ยคือว่าบวกลบครับผมมันจะมีคลัตช์ให้เราเหยียบปกตินะฮะเขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกดีกว่านะครับผมบวกบวกบวกลบลบลบนะฮะเหมือนขับรถเก๋งเลยใช่ไหมฮะตรงนี้เนี่ยระบบเกียร์เขาจะเป็นระบบ Synchromesh อยู่แล้วนะครับเวลาเข้าเกียร์เนี่ยนิ่มนวลนะฮะนิ่มนวลแล้วก็รอบมาไวนะครับด้วยความที่เครื่องมีพลังนะฮะแล้วเกียร์เขาลูกเบ้อเริ่มฮะแข็งแรงนะครับแล้วก็เอาระบบไฟฟ้ามาช่วยในการทำให้มัน smooth ขึ้นฮะถึงเป็นเกียร์ shift ออกมาบวกลบนี่นะครับผมนี่สบายนะฮะคอนโซลเป็นไงครับดูหรูหรานะครับถ้ามองไปด้านหน้านี่ฮะกว้างขวางเห็นทัศนียภาพชัดเจนนะฮะ ถ้าเป็นหัวรุ่นเก่านี่เวลายูเทิร์นนี่ยังต้องแบบอ่า รถมาหรือยังนะครับคันนี้เห็นกว้างครับผมนะของเล่นเยอะครับ หลังเก๋งนี่คือกินหมูกระทะได้เลยนะครับผมกว้างมากนะฮะ นะฮะทานหมูกระทะหรือกินชาบูได้เลยครับบนนี้นะครับนอนสบายนะครับตรงกลางก็วางแก้วน้ำเอยอะไรเอยเครื่องเล่นอยากติดอะไรบ้างตามสบายเลยครับคอนโซลกว้างขวางมากจริงๆนะฮะด้านบนก็มีกล่องเก็บของนะครับนี่วัยรุ่นนะฮะสาวกฮีโน่เขาชอบตรงนี้กันนะฮะ อ่า ระบบพวงมาลัยนะครับก็จะเป็น แบบ Airbag นะครับ ความปลอดภัยนะครับ Safety First นะฮะ หากเกิดการกระแทกหรือการเขาเรียกว่าเกิดการชนนะครับเกิดการชนขึ้นมาด้านหน้าก็ถุงลมก็ทำงานนะครับผม ส่วนหน้าจอก็จะเหมือน Hino Mega ห้าร้อย แต่เขาจะมีความทันสมัยคือเป็นดิจิตอลฮะสวยงามหรูหรานะครับประตูก็ไม่ต่างอะไรกันมากกับห้าร้อยครับแต่อย่างน้อยคือห้องนี้ก็คือเหมือนฮาเลมดีนี่เองนะครับขับขี่มีความสุขนะครับ แล้วก็ตรงที่ผมนั่งอยู่นะครับ ที่ผมนั่งอยู่นะตรงนี้ผมชอบมาก นี่เดี๋ยวตากล้องหันมาฝั่งนี้นะฮะนี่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 นะครับที่ผมนั่งอยู่นี้เขาเรียกว่าเป็นเบาะนั่งแบบถุงลมนะครับนะฮะเขาเรียกว่านั่งนิ่มกว่าสปริงอ่ะ พวกนี้ทำงานออโต้ครับทำงานออโต้ตอนนี้ขายดีมากๆนะครับขายแยกก็มีนะฮะถ้าใครแบบเป็นธรรมดาเนี่ยผมมีของขายแยกอยู่นะครับเอาไปใส่รถของคุณได้ถ้าเป็นหัววิกเตอร์ที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยยังไม่มีถุงลมตัวนี้นะครับ ที่ร้านผมมีครับเจ็ดร้อยเอาไปใส่ได้นะครับผมเป๊ะเลยนะฮะ
เมกาก็มีใช่ไหมห้าร้อย
เมกาก็มีเมกาก็ใส่ได้ครับผมลูกค้าสนใจอยากซื้อกับร้านเรานะครับปรึกษาส่วนตัวได้โทรเข้ามาครับนะฮะที่ contact
ของแท้ถอดเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหมครับ
ของแท้ถอดเท่านั้นนะฮะแท้ถอดเท่านั้นหนึ่งถุงลมเอยขาเอยเนี่ยมันจะลงบล็อกสเปคมันนะฮะเราจะไม่ต้องไปเจาะรูใหม่หรือเกขาใหม่วุ่นวายครับซื้อของแท้ดีกว่าทีเดียวใช้ได้นานด้วยนะฮะแล้วตรงนี้ผมก็นอนสบายด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะมันสามารถปรับได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ option เสริมนะฮะขับขี่สบายมือเดียวก็ได้แต่ไม่ดีครับขับสองมือดีกว่านะฮะ เบรกมือนะครับผมหลายคนสงสัยดูอยู่เอาเบรกมือหายไปไหนใช่ไหมยังไม่ได้พูดถึงนะครับเบรกมือของเขาเป็นระบบ air brake นะครับ รถรุ่นสมัยใหม่นะครับช่วงล่างจะเป็นสิบน็อตแล้วนะครับช่วงล่างเป็นสิบน็อตแล้วแล้วก็เป็นระบบลมเขาเรียกว่าไม่มีน้ำมันมาเกี่ยวข้องละ air brake ก็คือเบรกแห้งนั่นแหละตามภาษาบ้านเรานะครับนี่ครับเขาเรียกว่า air brake นะครับก็ใช้ปกตินี่นะครับแบบนี้ง่ายกว่าเยอะนะครับไม่ต้องไปดูสายให้วุ่นวายแล้ว นะฮะ โอเค สำหรับเจ็ดร้อยครับก็ประมาณนี้ฮะสามารถวางได้นะครับทุกรุ่นจริงๆนะครับตามความเหมาะสมของลูกค้านะครับ
ราคาล่ะครับ
ราคานะครับ
ประหยัดกว่าทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ราคาประหยัดกว่าครับผมมองว่ารถรุ่นใหม่ๆมีข้อดียังไงบ้าง หนึ่งอะไหล่หาง่ายครับเพราะมีหลากหลายแล้วครับราคามันย่อมถูกกว่าเพราะของมีเยอะครับตัวเลือกก็เยอะกว่าด้วยนะครับรถปีใหม่กว่าเครื่องยนต์ปีใหม่กว่าการใช้งานก็ต้องน้อยกว่า ต้องน้อยกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นคือหนึ่งชัวร์เรื่องอายุการใช้งานสองชัวร์เรื่องสภาพค่าใช้จ่ายที่มันจะบานปลายก็จะน้อยลงนะครับทำให้มันจบทำให้มันดีฮะการขับขี่ปลอดภัยสบายใจระยะยาวครับผมและอย่าลืมว่าเปลี่ยนแบบนี้รถของคุณมูลค่าก็เพิ่มขึ้นนะครับไม่เหมือนตัวชื่อมันว่าเป็นรถรถแบบลงแบบเนี้ยไม่เอาครับเพิ่มมูลค่าให้รถคุณแบบนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ All New Giga กันต่อครับผม ครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปไวเลยนะครับฟ้าฝนมาแล้วนะครับ นี่ครับ All New Giga นะครับ All New Giga ต่างจาก Giga ปกติยังไงนะครับสังเกตง่ายๆครับหนึ่งเลยนะครับไฟกันชนจะเหมือนกับ ISUZU Deca บ้านเราเนาะเหมือน จี เอ็กซ์ สามหกศูนย์ แต่เสน่ห์ของเขาคือพลาสติกที่อยู่ตรงกลางนะครับจะดูหรูหรากว่าไฟนะครับก็จะเหมือนกับพวกสามหกศูนย์บ้านเราแต่หน้าเขาจะเป็นหน้า V ครับผมเขาเรียกว่าดูแบบโฉบเฉี่ยวทันสมัยทรงสปอร์ตเหมือนกันเถอะนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้เป็นเซตที่มีเครื่องยนต์ตรงรุ่นบ้านเรานะครับตรงแบบไหนเชิญด้านหลังเลยฮะ ตัวนี้ครับเอ๊อยากอยากจะนำเสนอทุกท่านมากๆเลยเพราะว่าหลายๆคนเข้าใจว่า หก ยู แซด มันจะมีสองรุ่น รุ่นแรกคือรุ่นฝาเรียบเขาเรียกว่า หก ยู แซด ตรงรุ่นบ้านเราเนาะเมื่อก่อนนี้ที่เขาเรียกกันนะครับแต่รู้ไหมว่าปัจจุบันนี้ หก ยู แซด ฝาเรียบตรงรุ่นบ้านเราไม่มีแล้วนะครับ ครับที่เอไปศึกษาข้อมูลเบื้องลึกมาเนี่ยปัจจุบันนะครับ ISUZU จี เอ็กซ์ แซด หรือ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ เนี่ยเป็นรุ่นฝานูนนะครับผมฝานูนแบบนี้นะฮะไม่ใช่ฝาเรียบอีกแล้วนะครับตัวนี้เครื่องสามร้อยแปดสิบแรงม้าครับผมนะฮะสิบสองเกียร์ไฟฟ้าเป็นเกียร์ shift เหมือนเจ็ดร้อยเมื่อกี้ครับ เครื่องตัวนี้ตรงรุ่นบ้านเรานะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนมาปุ๊บเฮ้ยมีฝาเรียบไหมตรงนี้ฝาเรียบรุ่นเก่าครับผมมองเลยว่าอะไหล่เริ่มหายากนะครับและไม่ใช่ตรงรุ่นปัจจุบันอีกแล้วปัจจุบันต้องแบบนี้ครับฝาโหนกครับฝาโหนกแรงมากสามร้อยแปดสิบแรงสเปคนอกนะครับบ้านเราตีแค่สามร้อยหกแต่จริงๆมันสามร้อยแปดนะฮะนี่หน้าตาแบบนี้ใสปิ๊งๆนะครับเซียงกงสระบุรีคัดมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าวางแทนบล็อกเดิมได้เลยครับใครที่ใช้ หก ยู แซด ฝาเรียบอยู่ก็สามารถวางฝานูนได้นะครับในส่วนของหัวเก๋งนะครับสามารถวางแทนหัวเด็กก้าสามหกศูนย์ได้เลยนะครับอะไหล่ช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นกระปุกพวงมาลัยเอยหรือว่าจะเป็นแหนบหรือจะเป็นคัสซี ตำแหน่งเดิมทั้งหมดครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องแปลงขาเขิมไม่ต้องครับ อย่างแรกเลยคือตรงรุ่นเด็กก้าสามหกศูนย์ จี เอ็กซ์ แซด บ้านเราครับทั้งชุดนี้หัวและเครื่องสามารถวางแทนได้เลย ท่านใดอาจจะประสบอุบัติเหตุอยู่นะครับตอนนี้มองหาว่าโอ้หัวตรงรุ่นเป็นยังไงบ้างมันแพงจังเลยนะครับเครื่องตรงรุ่นก็ไม่มีนะครับนี่เลยครับเซียงกงสระบุรีมีแล้วครับผมตรงนี้ครับเข้ามาดูได้เลยนะครับวางครอบแทน จี เอ็กซ์ แซด เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ เป๊ะๆครับ confirm นะฮะแล้วก็เด็กก้าสองเจ็ดศูนย์เองก็วางได้ครับตรงนี้ไม่ยากเขาเรียกว่าเป็นสายงานดัดแปลงกันเนาะด้วยความที่คัสซีตัวนี้มันกว้างเก้าสิบสี่เซนนะฮะถ้าเป็นเด็กก้าปัจจุบันเนี้ยมันก็คัสซีเก้าสิบสี่เหมือนกันเขาถึงวางง่าย แต่เด็กก้าสามร้อยยี่ สองเจ็ดศูนย์หรือล็อกกี้สองสี่ศูนย์นางฟ้าเองก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ของคุณคัสซีแค่แปดสิบห้าเซนแปดสิบสี่เซนนะครับเอาตัวนี้ครอบไปเลยครับ วางเครื่องก่อนแล้วครอบคัสซีไปเหมือนที่ผมอธิบายแบบของเจ็ดร้อยนะฮะวางเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะครับใช้รุ่นใหม่ดีกว่าอย่างที่ผมบอกครับเครื่องปีใหม่กว่าอะไรก็ถูกกว่าใช้งานดีกว่าครับผมนะ โอเค detail ต่างๆไม่มีอะไรมากครับสำหรับตัวนี้แค่อยากนำเสนอว่ามันเป็นรุ่นใหม่จริงๆ all new จริงๆนะครับสภาพโดยรวมของเซตนี้คือจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงไม่ได้เนาะเพราะเป็น second hand ฮะ แต่บอกเลยว่าเป็นของที่จอดดีกว่าเป็นรถคันที่จอดอยู่เฉยๆแทบไม่ใช้งานครับ ตะเข็บหัวนี่ใสเป้งนะฮะแผงกุความร้อนนี่คือแบบถ้าเกิดมีตะวันอยู่ในนี้ก็คงจะแบบแสบตาครับนะใสๆเลยนะฮะ ระบบไฟตัวนี้นะครับยังใช้งานได้ปกตินะฮะแบตเตอรี่หนึ่ง สองลูกนะครับยี่สิบสี่โวลต์ต่อเข้าไปบวกลบสตาร์ทตุ้มได้เลยครับผมครับผมเมื่อกี้ก็ไปรัวกันมานะครับในเรื่องของเครื่องและสเปคช่วงล่างเนาะแล้วก็เรื่องเกียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเจ้านี่ All New Giga กับซีรีส์จะต่างกันยังไงบ้างนะครับจะหรูกว่าไหมตามมาเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ในห้องเก๋งของ ISUZU All New GIGA นะครับสามร้อยแปดสิบแรงนะฮะที่เขาเรียกว่าเทียบรุ่นตรงสเปคเมืองไทยนะครับไม่ว่าเป็นหัวหรือเครื่องนะฮะ ความหรูหราแทบไม่ต่างกันเลยครับเพราะเป็นหัวปีที่ใกล้เคียงกันนะฮะก็จะมีองค์ประกอบต่างๆที่คล้ายคลึงกันนะครับมันจะเป็นคอนโซลที่มีไว้วางแก้วน้ำหรือว่าความหรูหราของคอนโซลที่โค้งนะครับ ดูเป็นสไตล์แบบทันสมัยนะฮะหน้าจอดิจิตอลนะฮะ หน้าปัดความเร็วดิจิตอลนะฮะ ตัวนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับที่ผมชอบก็คือว่า นี่ครับ หลายๆคนบอกว่ามันชอบพังแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดดูแลไม่ให้ฝุ่นเกาะเนี่ยมันจะใช้งานได้ไม่พังครับ ระบบแอร์ที่เป็นดิจิตอลเหมือนพวกรถหรูๆครับรถเก๋งรถเล็กอะไรพวกนี้ เนี่ยครับเป็นดิจิตอลหมดนะครับไม่ต้องมานั่งหมุนก็แก๊กก็แก๊กแล้วนะครับทันสมัยมากขึ้นนะครับเรื่องเกียร์นะครับตัวนี้ครับเซตนี้จะมีมาสองแบบครับสองแบบสองรูปแบบก็คือแบบแรกจะเป็นเกียร์ชิปไฟฟ้าเหมือน Hino เจ็ดร้อยเมื่อกี้นะฮะแล้วก็จะมีระบบเกียร์ธรรมดาครับผมหลายคนจะบอกว่าชอบเกียร์ธรรมดามากกว่าตัวนี้มาเกียร์ธรรมดาครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดชอบชุดนี้อยากทำเป็นเกียร์ชิปก็ได้ครับปรึกษาทีมงานผมได้ครับจัดให้ได้หมดครับเซียงกงสระบุรีนะฮะ ช่วงล่างก็เป็นแอร์เบรกเหมือนกันนะครับนี่ครับเบรกลมนะครับชุดแอร์เบรกตรงนี้ฮะ ทั้งคันนี้เป็นแอร์เบรกหมดแม้กระทั่งเบาะถุงลมเองก็เหมือนเจ็ดร้อยครับนิ่มๆนี่ฮะ ชอบมากเลยนะครับเวลาขับเนี่ยผมเคยได้ขับไปจริงๆคือหัดขับใหม่ๆเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีเสียงฟีทีแรกก็ตกใจนะอ๋อเป็นระบบถุงลม เบาะนั่งแบบถุงลมนุ่มจังเลยขับไปคือหนึ่งเลยข้อดีของมันผมลืมบอกไปเมื่อกี้ของหัวเจ็ดร้อยก็คือ เบาะลมแบบนี้มันต่างจากธรรมดายังไงต่างจากสปริงยังไงสปริงเนี่ยนั่งไปนานๆบางคนมีน้ำหนักมากๆพอสปริงล้าแล้วก็คือนิ่ง นะฮะพอขับขี่ไกลๆเนี่ยตกหลุมตกบ่อนู่นนี่นั่นปวดหลังครับ อาการตามมาคือหมอนรองกระดูก นะครับระยะยาวไม่ดีต่อสุขภาพจริงๆนะฮะ มองข้ามไปไม่ได้เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับก็คือว่าถุงลมเนี่ยช่วยซอฟการกระแทกทำให้หลังของคุณอยู่กับคุณได้อีกนานและไม่มีปัญหานั่นเองครับรักสุขภาพได้เบาะนั่งมีขามีขาเหมือนกันตรงนี้นะครับนั่งสบายเห็นไหมฮะ ห้องเก๋งข้างหลังก็กินชาบูได้ไม่แพ้ครับนะถ้าไปกับเพื่อนคันหนึ่งเจ็ดร้อยคันหนึ่งจิก้าก็ทำปาร์ตี้ได้สบายนะฮะเนาะ โอเคด้านในด้านในมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม โอ้ไฟครับโคมไฟโคมไฟเห็นไหมฮะตัวนี้มันจะเป็นแบบลายลายจอแก้วนะครับ เขาเรียกว่ามันจะเป็น หรูหรานะครับพอเปิดออกมาแล้วคอนโซลมีที่เก็บของทั้งซ้ายนะครับและขวานะครับ อ่า แต่หัวนี้ของเล่นเยอะครับดูแล้วปุ่มเข้ามหาศาลเลยนะครับเนี่ยครับมีเขาเรียกว่าปุ่มเปิดนะครับที่เป็น สองเพลาหลังนะครับเนี่ยซึ่งพวกนี้ส่วนช่องที่เหลือเนี่ยอย่างใส่อะไรก็ใส่ได้เลยหมดเลยครับใส่ได้หมดทุกอย่างถอดออกมาแกะเพิ่มเติมมีช็อตลองช็อตลองอันนี้คือเขาจะมีจอถอยครับเมืองนอกเนี่ยครับช็อตลองตรงเนี้ย เนี่ยครับผมอย่างเงี้ยศึกษาเอาด้วยตัวเองได้ครับต่อกล้องข้างหลังปุ๊บก็ติดจออันนึงจบเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ ไปดูภาพรวมอีกทีนะครับ แล้วก็จะได้บอกข้อมูลกันนะเท่านี้ก่อนนะครับผมสุดท้ายแล้วลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาดูของจริงได้ที่บริษัทเซียงกงสระบุรีจำกัดนะฮะ หรือสอบถามทางออนไลน์ได้ครับ ที่เพจ Facebook หรือ Line Official นะครับ อักษรแอดนำหน้าตามด้วยอักษร เอ เจ็ด ตัวนะครับผม หรือตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ครับสำหรับวันนี้เอขอลาไปก่อนนะครับ วันหน้ามีอะไรติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ